เอาเลยครับก็สกาสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายเกลือด้วยนะครับวันนี้ก็กลับพบกับผม MRHotGamer นะครับนี้เรามีอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า zone four นะครับก็เป็นของทางด้าน zone four Thailand นะหรือพูดง่ายๆอ่ะเซิร์ฟเถื่อนนะครับ ก็หลังจากที่มีเซิร์ฟแท้เนี่ยได้ประกาศปิดไปนะของค่าย True Digital นะครับก็อ่ะถ้าเสียงผมแปลกๆผมขออภัยนะก็คือ ไม่มีเสียงนะหมดเสียงแล้วนะครับแต่ซื้อไข่มาแล้วเออก็เลยอยากทำคลิปนะครับว่าเป็นคลิปหนึ่งเป็นคลิปกาชาครับอ่ะก็ จริงๆแล้วเกมเถื่อนจริงๆมันก็ไม่ <laughs> ผมก็ไม่สนับสนุนนะแต่ก็คือผมเล่นของทางด้าน zone four เนี่ยมาทุกเซิร์ฟเนาะอ่ะก็เล่นจนมาถึงจนตอนแรกเป็นค่ายของ Golden Soft หรือว่า จี จี หรือเปล่า ค่ายแรกผมลืมเหมือนกันค่ายสองมาเป็นของ True Digital นะครับ ไอของ True เนี่ยผมก็หมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะหมดไปประมาณประมาณห้าหมื่นนะพอมารู้จักว่าเออเซิร์ฟปิดไปอ่ะคือผมแค่แบบ แค่แบบว่าท้อเลยนะเออจากห้าหมื่นเหลือพันหนึ่งนะครับไอของในตัวอะไรแบบนี้นะ โอเคนะผมจะมาเปิดของทางด้านอ่า เจ้าเซตนะครับเซตเซตอะไรวะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูของทางด้านท้ายคลิปแล้วกันนะเป็นราคาสามร้อยเก้าสิบเก้านะซื้อจากทางด้านแอดมินเพจนะ ผมจะขอเรียกว่า zone four Thailand กันนะเซิร์ฟนี้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดของทางด้านเอ่อไข่กันดีกว่านะจะเป็นยังไงนะโอเค ที่ My Room Shop นะครับ ก็ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะ <laughs> บอกเลยว่าเออเซิร์ฟเนี่ย ผมไม่รู้ว่าค่ามันเป็นยังไงบ้างนะอะไรต่างๆมันต่างจากเซิร์ฟแท้มากน้อยขนาดไหนนะอ่ะเป็นไข่อย่างละยี่สิบห้าฟองนะแล้วก็ไข่พวกนี้ห้าสิบฟองนะครับอ่ะมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือไม่นะ ก็สำหรับทางด้านเกมอื่นอ่ะรอติดตามรับชมได้เลยนะอย่างเช่น Identity V หรือว่าเอ่อ Chibi Planet นะครับอ่ะหรือว่าเกมถีเนี่ยทำอยู่แล้วนะแล้วก็เกมอื่นๆอ่ะ ตามมาได้เลยครับ ก็อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ อ่ะ ของทางด้านไข่ก่อนนะครับก็ประกอบไปด้วยตามนี้เลยนะมี Legend ด้วยอ่ะของ Legend แล้วกันนะเป็นซามูไรเอกนะครับ เป็นกัจชาแมนอ่ะครับ เป็น Iron นะครับ Iron เอ่อนี่ผมก็ เอ่อเล่นมันอยู่นะในเซิร์ฟของทางด้านเซิร์ฟไอ ทูอ่ะ Iron Warrior นะ เป็นกัจชาแมนนะเป็น Iron นะจริงๆอ่ะถ้าไม่เกลือคือต้องมี Legend สักสองลูกนะครับในยี่สิบห้าอ่านี่นะ โอเค ยังไม่มี Legend เลยนะ Iron อีกแล้ว มังกี้นะ มังกี้นะ Iron นะครับ กัจชาแมนนะผมซามูไรนะ ซามูไรนะครับไม่มีเอ้ย Legend โอ้ Legend กัจชาแมนโอเคมาหนึ่งฟองนะ ชาแมนนะ อ่ากัจชาแมนอีกแล้ว อ่า Iron นะฮะ เป็นอันสุดท้ายเป็นอ่า Legend นะโอ้อันนี้ค่อนข้างดีโอเคตามที่ผมพูดไว้นะคือยี่สิบห้าฟองเนี่ยที่ออกสักสามอันผมก็ดีใจนะต่อไปเป็นอ๋อ Golden Egg สี่นะผมประกอบไปด้วย เอ่อเซตวอลดาร์กแล้วก็เอ่อ Weapon แล้วก็ไฟลอดนะ อ่ะมาถึงก็เป็น Weapon นะ แล้วก็เป็นอ่าเดทนะผม Weapon อ่ะเป็นไฟหลอดนะครับ ก็มาดูกันนะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับสับจากทางด้านไข่นี้นะ ก็ใครที่อยากอ่าซื้อก็ติดต่อไปทางเพจได้นะ ก็คือเรื่องขายของผมก็ <laughs> ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ละก็ก็คือเล่นแบบเออไปจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะถ้าเล่นเกมแบบว่าผมเล่นแล้วมันสนุกนะครับแบบเออผมก็คิดถึงเกมด้วยแหละนะก็ผมก็เล่นตั้งแต่อ่าสมัยนู่นเนาะเล่นซอฟนะครับอ่ะเมื่อกี้เป็น Legend นะครับ เจนของทางด้านไฟหลอดนะ ไฟหลอดที่มารัวๆเลยนะเออ Weapon มาสี่นะครับไฟหลอดอันสุดท้าย สองอันสุดท้าย เป็น Dark นะครับเอาต่อไปเป็นของทางด้านเอ่อ Golden Egg B นะครับอ่ามาดูกันมีทางด้าน เอ่อฟอร์เลอ่าเนี่ย ฟอร์เรนหรือวะเอ่อไรเดอร์นะครับเบสนะครับแล้วก็เป็นพาลาดินนะ อ่ะได้เป็นของทางด้านไข่ของทางด้านเอ่อเซตฟงไพนะผมจะเรียกเป็นอ่าฟอร์เรนแล้วกันนะแล้วเป็นของทางด้านเบสนะครับแล้วเป็นของทางด้านพาลาดินนะ อ่าพาลาดินอีกแล้วนะ เบสนะผม ไข่พวกนี้เปิดเปิดไปก่อนนะก็เดี๋ยวเราไปลุ้นของทางด้านในไข่กันดีกว่านะที่เด็ดก็คือไปลุ้นของทางด้านในไข่นะครับผมว่านะ พวกไข่เนี่ยก็เปิดไปก่อนนะครับ โอเค ก็เป็นฟอร์เรนรัวๆนะเป็นเบสนะผม ไม่มี Legend เลยว่ะอันเนี้ยของ B นะมีไหมเป็นสักอันเป็นไรเดอร์นะครับ ไรเดอร์ พาดินนะพาดินผมก็ชอบนะมันสวยดีเอามาทับโคนเลยค่อนข้างอ่าสวยนะเซิร์ฟของทางด้านทูเนี่ยผมเอามาทับโคนนะ ในของทางด้าน B ไม่มีเลยนะสำหรับ Legend นะอ่ะต่อไปเป็นของทางด้านเอ่อ A นะอันสุดท้ายเป็นชิโนบินะครับเป็นซอสเบสนะเป็น Magician แล้วก็เป็น โกอ่า โกไฟเออร์นะผม มาเปิดไป เป็นซอสเบสนะฮะเป็น Magician โกนะผมขอ Legend เถอะ Legend อะไรก็ได้นะเอามาเถอะ เราจะไปผสมกันนะเออถ้า Legend มานะ ชิโนบิฮะ ซอสเบสนะ อ่ะ เจนเถอะ Legend เถอะ เอ้ยไม่มีเลยเปิดรัวๆเลยนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะผู้ชมจะได้ชมกับแบบว่าสะใจด้วยนะ ก็สำหรับกาชาเกมอื่นเตรียมตัวไว้เลยนะผมค่อนข้างแบบว่าจะมาจากเอ่อเรื่องกาชานะแน่นอนนะต้องรอติดตามนะว่าจะเป็นไงนะอ่ะเป็น ของ A ก็ไม่ออกเลยนะสำหรับทางด้าน Legend นะครับอ่ะ แต่ผมเปิดของทางด้านอะไรก่อนดีเป็นสฟิน A แล้วกันนะสฟินเนี่ย ผมขอทางด้านเอ่อ อะไรก็ได้นะครับพวกนี้นะขอเป็นชุดกางเกงก็ได้นะเอามาตีบวกอ <laughs> ผมเพิ่งตีมือแตกไปประมาณสี่อันนะเมื่อวานนะ ขึ้นลบอทีปุ๊บแตกปั๊บแตกปั๊บสี่อันติดจนแบบผมร้อนเลยนะอ่ะ ผมขอ เอ่อ ขออะไรล่ะ <laughs> ขอสฟิน ในห้าสิบฟองเนี่ยขอสัก ห้าอันนะครับอ่ะเป็น Black Valkyrie นะผมแล้วก็ขอทางนั้นปีกวาคูรีนะอันนี้ผมอยากเอามาใส่ ก็คือมันซื้อก็ซื้อได้อะมันก็ไม่แพงมากนะแต่ผมอยากเปิดได้ด้วยตัวเองไง มาดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็คลิปนี้น่าจะยาวๆไปเลยนะจัดไปเลยนะ เปิดไข่แบบมันๆนะครับ โอ้โหสิบฟองแรกนะครับยังไม่มีของทางด้าน ไอ้สฟินเลยนะ อ่ะเป็นของทางด้านเวอร์คิวรีนี่มาสามชิ้นเลยนะชิ้นส่วนไฮอันนี้เกลือนะ ก็เป็นเซตอ่าวาคิรีนะถ้าเราเปิดได้นะอันนี้ก็เป็นเซตแต่งหล่อสวยนะผมก็ชอบเหมือนกันนะชอบแต่ผมนะอ่ะเป็นกระโปรงนะ ไม่มาเลยเหรอสฟินอ่ะสักชิ้นก็ได้โอเคเป็นเจ็ตนะครับ <laughs> แบ็คนะครับ โอ้โหผ่านไปยี่สิบลูกแล้วนะ แต่ยี่สิบลูกอ่ะเป็นไว้นะยังไม่มาเลยนะสฟินนะครับ เป็นที่ดวงเอ่อฮวงจุ้ยหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนแนวว่าอันนี้เมื่อกี้เป็นผมไว้นะเราไปแนวสามกันดีกว่านะ เมื่อกี้นี่เป็นผมเอ่อไว้นะยี่สิบแปดลูกยังไม่มีเลยนะสับสปินนะ ไอ้สฟินนะ เซตใหม่ล่าสุดนะหมีอีกแล้วหมีนี่มีเยอะนะ หมีร้องไห้ทีนี้ เป็ดนะครับโอ้โหเกลือเหลือเกินนะผม ขอละสักชิ้นเถอะ ห้าสิบลูกนะ คือผมเปิดอะในช่วงแต่ก่อนผมเปิดได้โคตรบ่อยนะสับไอ้สฟินนะคือตอนเนี้ยคือห้าสิบลูกเนี่ยไม่ออกเลยอะ ไม่มาเลยนะ สักอันก็ได้อะไรเนี่ยหกเป็ดโอ้โห ทางจบอะ แหวนนะอันนี้ยิ่งจบเลย โอ้โห ยังเกลือนะไอ้ผมผมสีเขียว เหรียญนะโอ้โหไม่มีจริงอะ โอ้โห ห้าสิบลูกไม่ได้เหรอสักชิ้นเลยเหรอ อ่ะไม่มีเลยนะสฟินนะ ผมเพิ่งตีมือแตกไปตั้งหลายอันนะ โอ้โหเกลือจัดเลย ห้าสิบลูกจะไม่ได้จริงเหรอ อ่ะ อ่ะได้เป็นหน้าสฟินมานะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้สักห้าลูกกันเดี๋ยวเรามาเปิดไข่พวกนี้ก่อนละกันนะเป็นเซตซามูไรก่อนละกันนะ ซามูไรเอะนะฮะเป็นของทางด้านซูเปอร์รูมนะอันนี้ ไอ้ขอบทองผมรู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้นะต้องรอเขาแก้ก่อนนะครับอ่ะเปิด เอ่อพวกนี้ไปก่อนนะเป็นรีเจนแบบล็อกนะ เป็นบวกห้าถึงบวกสิบนะครับ แล้วก็เป็นรีเจนล็อกอีกแล้วอ่ะต่อไปเป็นของทางด้าน เซตพงไพนะหรือสายเขียวนั่นเองนะ อือหือ อ่ะได้ unique มานะ มาผสมนะครับ unique นะโอเคไปผสม Legend นะ อ่ะ rare นะครับ ได้ rare ธนูมานะ ก็เป็นเอ่อ Special Shop นะครับ เป็นร้านตั้งค้าเนาะ Legend อีกแล้วนะ แต่เป็นของวันนะ ถุงมือนะ Legend ของวันนะครับ ต่อไปเป็น Iron แล้วกันนะ Iron Warrior นะ เป็นเซตที่นิยมในเซิร์ฟของทางด้านทูมากนะ เพราะว่าไปเคลียร์ทางได้ค่อนข้างดีนะสำหรับเซตนี้นะ ไม่เปิดนะ และเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่าประดับกับเสื้อ unique นะครับ อ่า ขอ rare ได้ไหม ยังต่ำกว่า rare นี่แบบน่าลุ้นกว่าเยอะนะ อ่ะ เป็นกล่อง lucky นะ ต่อไปเป็น Monkey อ่า Monkey King นะ อันนี้เป็นหนึ่งเซตที่นิยมแต่ก่อนมากใน <laughs> ในที่แบบยังไม่มีเซตมานะ มันเอาไปหวดกวาดร้านได้ดีนะ ใน เอส พี นะ ซับ Monkey นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ส่วนมากจะมีแล้ววะ Monkey เหรอมั้งกับเอ่อชิโนบินะมีชิโนบิในเซตแรกนะครับ ต่อมาเป็น Monkey นะ อ่ะ ต่อไปเป็นเอ่อโกนะโกไฟเออร์นะ เป็นบูไออะไรนะ เมื่อกี้นะ super room อีกแล้วนะครับ อ่ะ skill หินป้องกันนะผม เป็นการแตะนะ แล้วก็ special shop นะครับ ขอเอ่ออาวอนสักชิ้นเถอะ อะไรก็ได้เอามาผสมนะ Legend นะครับ เป็นมือนะ เป็นวันนะครับ และเป็น Legend รองเท้านะ แล้วหมดแล้ว โอเค โอ้โห กระเป๋าก็เต็มนะ ทีนี้เรามาเลื่อนหาไข่ยาวๆเลย <laughs> ขออนุญาตเลื่อนหาไข่สักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ก็ผมก็เล่นแต่ตัวเซล่านะ ตัวละครผู้หญิงนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยคือผมไม่ได้เล่นตัวละครผู้ชายนะ ผมไม่ คือ เออ มันเป็นยุคที่สมัยแบบว่าเล่นตัวละครผู้ชายเบื่อมากนะ ก็มาเล่นตัวผู้หญิงนะครับ ผมค่อนข้างชอบเพราะมันเอ่อน่ารักดีนะ รับ Legend มาสองฟอง เอาเต็มเหรอ โอเค เป็นเสื้อนะ เสื้อ Legend นะครับ อ่ะ เป็น Warrior นะ นี้ขอเป็นสามส่วนหลังนะ เอามาผสมนะ เป็นเสื้ออีกแล้วนะ เสื้อนี่ดีเหลือเกิน เปล่าเต็มเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเอากัชชาแมนก็ได้นะ เป็น Legend นะครับ อ่า ถุงมือ unique นะ และเป็นอะไร เป็น unique นะครับ เป็นรองเท้านะทีนี้ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> เอ่อ Special Shop นะครับ ผมค่อนข้างแบบว่าเจ็บคอมากแล้วตอนนี้ เอ่อ ออดูออนะ ลบอะไรได้บ้างเนี่ย ลบพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ ไอจากขยะดันจาก ไอของขยะจากเอ่อดันนะครับ ก็มันก็มีประโยชน์แหละ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ อ่า ของทางด้าน เอ่อ ไอเนี่ย คูณบวกสิบหกลูกแก้วนะนี่ผมขอเปิด อ่า ให้ดูแล้วกันก่อนนะครับ เป็นเจ๊เคลียร์เป่าเนาะ เป็นของทางด้าน เอ่อต่างๆนะ ผมก็อยากได้ เออไว้เนี่ย ไว้อะไรก็ได้นะ เออ มาเถอะนะครับ จะเป็น เป็นไว้ โอ้โห ไว้ orange อุ้ย ตัดดีนะ เป็นฮิตกับคีนะ โอ้โห สวยเลยแบบนี้ ไปใส่เท่ๆด้วยนะ อ่ะ เปิดไข่วอร์ดไอ เดทก่อนนะ เป็นแหวน unique นะโอ้โหดีเลยอันนี้อ่ะรับไฟโหลดมานะ ไฟโหลดรู้สึกว่าจะมีเยอะมากนะครับอ่ะไฟโหลดมาก่อนนะ แล้วก็เป็นเดทนะรับมานะรู้สึกว่าจะเคลียร์ค่อนข้างเยอะนะ เป็นอ่า dark ด้วยนะ อ่ะเดทอีกแล้วนะใครทักมา แหวนเจนมาแบ่งขายบ้างก็มานะ <laughs> ไม่ได้ผมต้องตีบวกนะผมคือผมมาเล่นจริงๆอ่ะผมมาเล่นแล้วผมเติมแลกเอ็มไปเยอะมากนะประมาณเอ่อสองสามประมาณพันสองพันได้แล้วนะเล่นแป๊บเดียวนะจริงๆผมเอาไปซื้อเซตอ่ะมันได้เซตโหดๆใส่เลยนะจริงๆก็ใครได้ที่เล่นใหม่ผมแนะนำให้ซื้อเซตดีกว่านะว่าคนผู้เล่นก็ขายกันค่อนข้างเยอะนะครับเซตดีๆทั้งนั้นอ่ะสามร้อยถึงห้าร้อยนะก็มีใส่แล้วนะ แต่ถ้ามาทำแบบผมอ่ะมันมันได้อะไรมันได้ความสนุกนะครับ <laughs> แต่มันจุดเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะมันได้ลุ้นของตัวเองอ่ะ นะครับก็ดีดีคนละอย่างกันอ่ะ ก็แล้วแต่คนนะเนาะ อ่ะบูนะ ก็เดี๋ยวรอยพวกนี้ใช้ได้นะอ่าเป็น แหวนอะไรไม่รู้นะเอาไปเป็นอ่าเซตเบสนะผมที่เป็นเซตอะไรไม่รู้ผมเปิดไปก็เร็วเลยเดทนะ ขออะไรก็ได้ถาวรอ่ะผมไม่ซีเรียสหรอกแต่ขอเป็นเออเนี่ยเอาไว้มาตีบวกนะ อ่ะผมแลนะอันนี้ดีเลย อ่ะเป็นบอลลูนนะต่อไปเป็นพาลาดินนะพาลาดินเอกนะเป็นรองเท้าพาลาดินโอ้สวยเลย ผมจะได้เอามาเอ่อของทางด้านไอ้นั่นได้นะครับเอ่อใส่เป็นเซตนะเนาะ อ่ะซอมบี้ละ อ่ะผม unique นะครับ ต่อไปเป็นเอา dark แล้วกันนะ Dark Avenger นะผมเป็นรองเท้า dark เอามาทำไมเนี่ย เอา rare มาให้ยังดีกว่าเออผม unique นะอันนี้แต่งสวยนะ เสื้อ unique นะครับ แหวนนะผมก็ประมาณห้าทุ่มกว่านะอย่างผมก็ยัง ไม่กลับมาเลย ค่อนข้างเจ็บคอมากยิ่งพูดยิ่งเจ็บอ่ะมาเป็นไฟหลอดนะ เป็นรองเท้า unique โอเค เป็นมือ unique ฮะสวยเลยผสมมามันๆเลยแบบนี้ เป็นลูกแก้วนะ เป็นแหวน legend แต่วันนะ อ่าเป็นบูอะไรไม่รู้นะ ไอยาเพิ่ม เอช พี อ่ะ เป็น lucky อันนี้ผมอยากเปิดมากไง lucky น่ะ รู้สึกจะติด bug อยู่นะอ่ะรองเท้ามาสองคู่นะได้ผสมแน่นอน อ่ะเสื้อ unique นะครับ เอ่ออะไรเออผมผมเอ่อผม unique คลิปนี้น่าจะยาวนะเพราะว่า <laughs> ไข่ค่อนข้างเยอะนะไข่เยอะจริงนะ เอ่อเอาไฟหลอดนะขอสามส่วนหลังอะไรก็ได้เปิดไปเฮ้ยอุ้ยประดับหลังวะ เฮ้ยดีเลยเนี่ยผสมนะ แจมแจมแจม ไปฮะเปิดเลยอันนี้ มือ ผมลบของที่ไม่ใช้ก่อนนะ นี่ไปเลยนินจาอะไรด้วยนะ มันก็ดีอยู่นะไปแลกของได้นะผมชอบดิของจากตันในพวกนั้นผมก็เก็บเก็บแลกๆไปตามภาษาผมอะ <laughs> เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าอ่าผมอ่าเซตเบสนี่ผมไม่ค่อยชอบนะผมลบไปแล้วกันนะถึงมันจะนั่นก็เถอะ <laughs> อ่ะรับโกลเด้นมาก่อนนะ ผมรับแต่ไข่มาก่อนแล้วกันนะ ไอ้นี่ลบทิ้งไปเลย ได้ปะ เออจะได้อยู่นะ โนบิก็มีนะ เป็นซอสเอ่อ ซอสเบสนะผม พลาดินนะอันนี้พลาดินอ่ะเดี๋ยวเปิดชิโนบิก่อนแล้วกันสามลูก นารีเจนไม่เอาสิ เออ หน้ายูดิมานะ เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์กันอีกทีนะมาเปิดก่อน พลาดินนะโอเคสวยเลย เอ่อไรเดอร์ไรเดอร์เต็มเอาเมจิกก่อนแล้วกันนะ ก็ก่อนนะเอออะไรที่เกี่ยวเป็นไรเดอร์กับพลาดินแล้วก็มีเซตเบสด้วยนะ เอ่อพลาดินไปก่อน โอเคนะพลาดินนะสองฟอง โอ้โหขอขอแรก็ได้เอาแรมาหน่อย อือเสื้อนะอ่ะเบสแปดใบนะผม เอ้ากดใช้หัวดีซะงั้นเวรกรรม เออลกช่องนะ เฮ้ยกดช่องท้ายเออเริ่มไปแล้วนะตอนนี้ ไอ้เสื้อโอเค ขอดับแรได้ปะ กล่อง skill นี่มันเปิดได้ปะ เปิดแล้วอ่ะของหายนะยังไม่แก้นะ มือนะ หิน หินนี่ผมมีเยอะมากนะถ้าเขาแก้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะไปตีบวกเลยนะ เออเสื้อ unique นะครับอ่ะตัวนี้ผมลบไปเลยผมไม่ได้ใช้หรอกอ่ะ ก็แหวะไอ้มือรีเจนนะลบไปเลยอันนี้ เจ็ดไอ้พวกนี้ผมไม่ได้ใช้นะ มีอะไรไหมเอ่ย อ่ะเมจิกนะครับ ปึ๊บป้ารองเท้าโอเค บอลลูนนะอันนี้เป็นช่องเออที่ผมชอบใช้มากเลยไอ้สีนี้กันนะ เฮ้ยเก่งแล้วสวยเลย บัตรซอมบี้นะ หืม มาดูความเคลมของผมกันนะเออมือยูนิคนะ ว่าผมจะเคลมหรือเปล่านะก็สามารถไปติดต่อซื้อได้นะผมก็ผมก็สนุกดีผมชอบ <laughs> ผมชอบอะไรแบบนี้นะ ก็แต่ถ้ามีเซตอะไรใหม่ๆเนี่ยผมว่าอาจจะมาเปิดให้ดูนะครับก็ซับทางด้านเกมนี้นะโอเค แล้วก็เกมอื่นนี่คือคือผมทำรีวิวอยู่แล้วไง <laughs> เกมนี้คือผมทำไว้ติดช่องเฉยนะครับก็จะยาวเลยนะครับใครที่ว่างดูก็จะไปนะ เอ่อไอพวกนี้น่าจะเป็นไอพวก ของเอ่อขยะเนาะน่าจะไข่น่าจะหมดแล้วนะอ่ะไรเดอร์นะ Unique เลยมาถึงโอ้สวยเลยเป็นมือนะ เป็นไอ้พื้นไฟ หน้าอ่าเป็นอะไรโอเคเป็นแว่นนะเป็นหน้าตาสุดเท่ <laughs> ต่อไปนะเป็นของทางด้านอ่า weapon นะครับ เซตดาบเนี่ยผมขอสักชิ้นได้ปะ regen อะ แหวนโอเคแหวนมานะ regen ได้ปะ ชิ้นหนึ่ง ไม่มีเลยนะ อ่ะต่อไปเป็นไข่พรีเมียมเอนะรู้สึกว่าสามชิ้นแรกเนี่ยจะแพงนะ ที่ผมขออะไรก็ได้ที่มันเป็นในเนี่ยไอ้พวกข้างหลังเนี่ยประดับมาใส่นะ ก็เดี๋ยวไว้ตีบวกเล่นด้วยเนาะนะครับถ้าเซตต่างๆได้มาก็นั่นแหละ อ่ะพรีเมียมเอนะฮะ หลายคนตามหาของทางด้านในเนี่ยไอเซตข้างหน้ากันผมไม่หวังอะไรหรอก <laughs> ผมหวังไอ้พวกเนี้ยมาใส่สวยๆนะเออนะ โอเคได้หัวใจรัวๆผมรู้ว่าทีมงานรักผมแต่อย่ามารัวๆเถอะ <laughs> เป็นอื่นมาบ้างนะ ชมคลิปเสร็จแล้วฟอกไตกันด้วยนะคุณผู้ชม ชิ้นส่วน unique นะ ก็ราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าเอามือไว้เดมานะนี้ ตีบวกเล่นกันไม่แน่ก็เก็บไว้ไอ้โคนนะผมว่ามือสวยอยู่นะ นาฬิกา ติ๊กต็อก นะครับ ปืนฉีดน้ำอุดอุด <laughs> ปูดิ อุดอุดอะไร หน้านะไอ้บอลลูนเอ๋อนะครับ อืม ไม่มีอะไรหรอ นาฬิกาอีกแล้วนะ ปืนฉีดน้ำเอ๋อนะ แล้วก็ พี วี พี slot นะครับ ไอ้พวกโอ้ผมไว้เดย์นะ ผมไม่รู้ว่าชื่อขึ้นหรือเปล่านะไอ้พวกไว้เดย์อะ ตอนนี้คนเปิดเอ่อของค่อนข้างหลากหลายนะ จากัวนะ ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้พวกแถวหน้าปะอะไรก็ได้นะเอามาเถอะ <laughs> มาใส่สวยๆนะ งั้นแต่งสวยนะแล้วก็เน้นเกลือนะ เออคลิปยี่สิบนาทีเลย น่ายาวเลยนะ ไอเคียนช่องผมไม่ได้เอ่อตัวละครผมเพิ่งสร้างนะก็ยังมีเซตที่ผมใส่เป็นเซตไอ้นั่นอยู่ นะครับเพราะว่ามันสวยดี อ่ะ จัดต่อนะจัดต่อ เฮ้ย ไม่มาหน่อยเหรอ แปดฟองแล้วนะเพื่อนสฟินผมก็ได้แค่ชิ้นเดียวเองนะรู้สึกว่ารอบนี้คือผมเกลือมากอะเกลือ ไข่ทีมงานเกลือมากอะ ซื้อเออผมเติมไปแล้วเอ็มแล้วไปซื้อเนี่ยไม่เกลือนะ <laughs> ผมตอนนั้นผมซื้อมา ห้าสิบฟองมั้งมาเปิดเล่นนะครับ มันเอ่อได้ของเอ่อสฟินเนี่ยได้มามาประมาณสามมันสี่อันเลยนะ ห้าสิบฟองแต่รอบนี้คือได้แค่อันเดียวอะได้แค่หน้านะ ค่ะไอไข่พรีเมียมเอ็กเนี่ยคือผมก็ได้แค่สองชิ้นนะครับที่ดีนะที่เหลือก็ตามชะตากรรมมา อ่ะเหลือสิบฟองนะครับ ผมว่าต้องย้ายแน่หรือปะ ย้ายไหมนะไปจีนจะหลุดไหมเนี่ยผมกลัวหลุดว่ะไปจีนสองนะครับ มา เอ็มละเก้า เอ่อไมรูมไป ไป เหลือซอสเบดด้วยเลยไอฟองนึง เปิดไปก่อนไอพวกเนี้ย อยู่ได้หน้าเว้ย เอ้ย พี พี สล็อต เหลืออย่างละห้าลูกนะครับเพื่อนฉีดน้ำ หัวหัวขวด <laughs> เอออะไรเนี่ย โอ้โห เรือ เรือมากๆนะครับไม่มีอะไรเลยไอของพวกข้างหน้าเนี่ยออกยากขนาดนั้นหรอหรือว่าผมเกลือ จริงๆมันไปซื้อนอกได้เลยนะไอพวกน่ะมันราคามันค่อนข้างถูกกว่าไอที่มาเปิดเองนะครับ อ่ะสฟินมาดูกันนะเหลือห้าลูกสุดท้ายนะครับไข่น่าจะหมดแล้วนะถ้าหลงเหลือนะผมก็ไปเปิดเล่นๆแหละ ก็จะไปให้ดูว่าผมได้อะไรบ้างนะ กระดองเต่าโง่ๆอันสุดท้ายนะครับ ไปดูกันไปของทางด้านในเมืองนะ อืม ก็ นี่นะตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมไปตีบวกเล่นนะพวกนี้นะ เออชุดอะไรนะชุดหมี ครับนี่เยอะป่ะโอ้โหเกือบเต็มนะได้ผมไว้เดย์กับมึงไว้เดย์มานะแล้วก็หน้าสฟินมานะน่าจะไปหวดนะครับหน้าสฟินนะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ย ไม่รู้นะ เออที่เหลือก็เป็นเกลือนะดูดิเกลือนั่นเลย เกลือเกลือหรือเกลือนะ อยากลุ้นของตัดรีเจนว่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ มันบางทีก็ถ้ามันตัดดีก็ <laughs> คนก็ใส่กันนะเพราะว่าไม่ไปทำ ultimate ultimate นี่มันมีโอกาสเสี่ยงนะครับเสี่ยงตัดเออนะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหนึกว่าเป็นถาวรเป็นวัน อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อของเต็มหมอเปิดใช้ unique unique regen นะนี่หลังนะ ลบอะไรได้บ้างเนี่ยเอออันนี้นะลบไป อือหือตัด special เอส พี นะค่อนข้างสวยนะครับ แต่ถ้าจะสวยกว่านี้ท่านเป็นเอ่อ นี่อะไร unique เหรอโอเค เดี๋ยวก็ เนี่ยตามเวรตามกรรมนะ อืม regen นี่รู้สึกว่าจะมีสองสามอันเลยนะ อ่ะ unique เอ่อ regen regen เป็นเสื้อนะเป็นเสื้อเอ่อ เออเสื้อของทางด้านสองเซตนะนี่นี่นี่เป็น กัชชาแมนกับเอ่อ ไอรอนเอก อือตัดดีนะแต่เป็นกิฟนะแต่ถ้าเป็นไอ้นั่นอะผมว่าโหดเลย นี่อะไรเนี่ยเสื้อสีฟ้าคาร์บอยนะเอาไป อ่ะดูสิ เสื้อนี้ เสื้อเลื่อยปุ๊บ ตัดเน่านะอันนี้ไปผสมนะครับแต่ผมผสมเป็นไอเซตทองใหม่ผมจะผสมเล่นดูนะว่าจะได้ตัดดีๆหรือเปล่านะครับ ที่เหลือก็อ่ะตามนี้แล้วกันนะก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจกันได้เนาะก็คลิปนี้ยี่สิบห้านาทีเลยดูกันสะ ดูใจเลยไข่มันค่อนข้างเยอะนะครับไข่มันเยอะจริงๆนะครับก็ตามนั้นเลยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอตัวไปผสมก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรา เจอกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบายเจอกันนะผม